งานพาร์ทไทม์ Shinigami โดยฟูจิตะ เซนจิ เมื่อคนคนหนึ่งได้เสียชีวิตลง วิญญาณของพวกเขาจะถูกเก็บรวบรวม และส่งไปยังโลกหลังความตาย นี่คืองานพาร์ทไทม์ของยมทูต ถึงมันจะดูโหดร้าย แต่ผลตอบแทนก็สูงลิบลิ่ว เพราะเหตุนั้นจึงมักมีคนโง่จำนวนมากที่หลงเชื่อในเงินตา เฮ้ รุ่นพี่ครับ เครื่องแบบนี้มันจะทำให้ผมหายตัวไปจากสายตาคนอื่นได้ ใช่ไหมครับ ผมชักจะสนุกขึ้นมาแล้วสิ โดยเฉพาะผู้ชายคนนี้ แล้วรุ่นพี่ครับ วันแรกที่คุณบอกว่าคุณจะประเมินความสามารถของผม แต่ว่าสิ่งนี้มันเกี่ยวข้องกับอะไรเหรอครับ นายน่ะจะต้องออกไปรวบรวมวิญญาณด้วยตัวเอง นี่มันไม่ง่ายเกินไปหน่อยเหรอ ผมก็แค่ฟาดเคียวนี้และรวบรวมดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตใช่ไหมครับ ไม่ใช่ พวกเขาคือคนที่ถูกกำหนดให้ต้องตายต่างหากล่ะ เฮ้ ใครก็ตามที่มีต้นกล้า จะต้องพบกับความตายอย่างแน่นอน หากปล่อยทิ้งไว้ ต้นอ่อนมันจะกลายเป็นวิญญาณชั่วร้าย การป้องกันสิ่งนั้นเป็นหน้าที่ของยมทูต กล่าวอีกนัยหนึ่ง พวกเราคือผู้ที่ต้องจัดการปิดฉากครั้งสุดท้าย ถึงผู้คนที่จะต้องตายไป วิญญาณชั่วร้ายจะเจริญเติบโตบนความโศกเศร้าของผู้คนรอบข้างของพวกเขา อาจัง ถ้าหากปล่อยทิ้งไว้ พวกเขาจะจมอยู่ในความโศกเศร้า และติดอยู่ในความทรงจำที่โหดร้าย งานของยมทูตคือการพรากชีวิตหนึ่งเพื่อชีวิตที่เหลือ นายทำได้ใช่ไหม นายน่ะ ฮึช เยอะ เฮ้ อาจัง อาจัง อืม นายผ่านมันไปได้ด้วยดีอย่างไม่ต้องสงสัยเลยละ นายเนี่ยน่าเหลือเชื่อจริงๆ คนส่วนใหญ่ไม่อาจทนต่อแรงกดดันจากการปิดฉากครั้งสุดท้ายได้เลย ขอบคุณครับ นายจัดการเรื่องแบบนี้ได้ยังไง ทำไมคุณถึงถามกันล่ะ วิญญาณชั่วร้ายจะเจริญเติบโตจากความโศกเศร้าของผู้คนรอบข้างของพวกเขา หากปล่อยทิ้งไว้โดยไม่ตรวจสอบ พวกเขาจะจมอยู่ในความสิ้นหวัง และติดตามเขาไปสู่ความมืดมิด คนที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ไม่ควรได้พบกับความสุขงั้นหรอครับ เป็นเรื่องธรรมดาที่จะรู้สึกโศกเศร้าเมื่อมีคนเสียชีวิตไป แต่การปล่อยให้ความโศกเศร้านั้นยังคงอยู่ตลอดไปนั้น มัน มันไม่ใช่วิธีที่ดีเลย เพราะผมต้องการที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป แม้ว่าจะสูญเสียใครไปก็ตาม ผมอยากจะได้ลิ้มลองอาหารที่อร่อย และหัวเราะไปกับการดูรายการวาไรตี้ แต่ว่าผมอยากทำให้ใครบางคนมีความสุขนะ แต่ผมก็ต้องการค้นหาความสุขของตัวเองด้วยเช่นกัน เออ พี่คะ จะรับกะเยอะเกินไปแล้วนะคะ พ่อแม่ของพวกเราไม่อยู่แล้วนะ ดังนั้นพี่จึงต้องก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำครอบครัวยังไงล่ะ หนูรู้สึกขอบคุณสำหรับเรื่องนี้อยู่หรอกนะ แต่มันไม่ควรเป็นแบบนี้นี่ เออ เออ พาผมไปเที่ยวหน่อยสิ และอีกอย่างผมอยากนั่งมอเตอร์ไซค์ด้วย เออ อืม <laughs> เฮ้ อะไรน่ะ จู่ๆ ทำหน้าครุ่นคิดอะไรอยู่หรอ ช่างมันเถอะ ความหมายของชีวิตที่นายพูดก่อนหน้านี้ ฉันรู้สึกเหมือนเริ่มเข้าใจมันแล้วล่ะ หืม ทีนี้ถึงตาของฉันแล้ว ฉันจะเลี้ยงอาหารนายเอง เอาละ ถึงเวลาพักเที่ยงแล้ว ไปทานข้าวกันเถอะ คุณพูดจริงเหรอ งั้นผมเอาด้วย แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับผม ถ้าหากว่าชอบกันก็สามารถกดไลค์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าแปลผิดหรือว่าแปลไม่ดีตรงไหนก็ต้องขอโทษกันด้วยนะ อ่า สาเหตุที่คลิปนี้มันสั้นก็ผมไม่ค่อยมีเวลาเลยเอาเรื่องนี้มาทำ แล้วก็เอาให้เจอกันใหม่นะครับ บาย